สวัสดีครับผมทีมงานช่างเดชนะครับ วันนี้เราก็มาติดกระจกนะครับ ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ แถวปลายบางจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็คือของเดิมเนี่ยลูกค้าจะเป็น วัสดุอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่กระจกก็คือว่าอยู่ด้านในเนี่ยจะมองไม่เห็นวิวนะครับ นี่เป็นร้านอาหารบรรยากาศดีมากลองลอง อ่า สวยสวยงามนะครับ ตัดภาพมาที่กระจกมากลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน อ่าโอเคครบรอบหนึ่งพอดีก็ชุดนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสนะครับ อันนี้ลูกค้าออกแบบดีไซน์เองหมดเลยนะครับ จะเป็นอ่าเป็นช่องนะครับ แถวแถวละสามช่องนะครับ จะเป็นสองชุดนะครับ จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบประตูเปิดได้นะครับ ตอนนี้ ทางช่างก็กำลังเก็บงานอยู่นะครับ อ่า ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันคล้ายๆแบบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเราจะมีประตูบานแขวนตรงนี้นะครับ ช่างเดชคุมงานเองนะครับ ไปกับ
เหนื่อยแล้วครับ
น้องๆทุกงานนะครับ
หมดแรงแล้วครับ
ทีนี้ก็จะเป็น ประตูนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าได้ทั้งสองทาง จะเข้าทางนี้ก็ได้ หรือว่าเข้าทางด้านหน้าก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้เหลือสุดท้ายละกำลังเก็บงานก็สนใจให้ช่างเดชนะครับ ไปติดกระจกลักษณะนี้ลูกค้ามีแบบในใจ อยากให้ช่างเดชช่วย ดูให้ว่าแบบเนี้ยมันสามารถทำกับพื้นที่เราได้หรือเปล่า โดยช่างเดชจะไปดูที่หน้างานนะครับ ขอบคุณครับ